มันพร้อมล็อกคอกูแน่ไอ้โร security กล้ามแม่งโคตรใหญ่อะ ไอ้เฮียต้องไปแบมือใส่โค้ชข้าวนาย เฮียกล้ามโค้ชแม่งโคตรใหญ่เลยเฮียต้องตัวดีแม่งไม่ตบหน้าทีเดียวหลับน่ะเฮีย ทำแบบแรปนะทำแบบ มันมึงคิดดูมันตบหน้าต้องมาทีนี่ลงมานอนกับพื้นนี่กู calm down calm down bro calm down แบกกลับอีสัตว์ แม่งเอ้ยจะเล่นกับใครแม่งไม่ดูเลยเฮียกล้ามแม่งใหญ่จริง เฮียใครดูแข่งเมื่อคืนน่าจะเห็นนะกล้ามโค้ชเข้านายอะ เฮียแม่งเดินมาแบบ โอ้พี่ตาลยังครับโอ้ไปแล้วครับ โอ้ไปเรียบร้อยแล้ว เศร้าเป็นพิเศษเลยตาลอะ เออมันตีนกาด้วย ดีแม่งไม่ยืนอยู่เฉยแล้วแม่งแบบตีนกากับหลังโชว์กูเหวอจริงนะโห มีโชว์กายกรรมซะด้วย พุงบัดแดกว่า ฟูเซนเน็ตก็รอดูครับรอดูว่าจะเป็นใครนะรอดูรอดูรอดู แต่เดือดแน่นอนผมบอกตรง ผมบอกเลยเดือดแน่นอน ถ้าเกิดมีการเปลี่ยนแปลงคือเดือดแน่นอนครับ fullsense แล้วผมก็จะนั่งดู เป็นไอ้พวกคอมเมนต์อะ ทำไมช็อตนี้มึงไม่ทำงี้วะเอ็มมึงโง่เปล่า ฮะ ไอ้เหี้ย บอท PTC กูนั่งพิมพ์แบบว่าไอ้พวกคอมเมนต์อะ นั่นแหละครับกูแน่นอน ไอ้ตามมึงโง่อย่างงี้วะแต่คือในเกมนะไม่รู้เหี้ยอะไรเลยกระพงกำแพงเต็มไปหมดไอ้สัตว์พีกไปตูมตายแล้ว กลายเป็นศพแล้ว ไอ้เหี้ยในเกมนะ มึงดูในแข่งนะมึงเห็นตัวพวกมันนะความคิดมึงแล่นชิบหายเลย ความคิดมึงโคตรแล่นเลยแต่พอมึงอยู่ในเกมนะ เฮ้ย เดี๋ยวกูจะเดินอย่างงี้นะเว้ย นายหีนะปืนใหญ่รอมาโคมใส่แตกนอนลงกับพื้นกลายเป็นศพ เล่นได้เกมถัดไปครับ คุณ ได้ผ่านเข้าเกมถัดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วราวต่อไป ยากครับยากครับ เชื่อผมมันไม่ได้ง่ายอย่างทุกคนคิดนะไม่งั้นทุกคนมันคงเก่งกันหมดแล้วครับเอาจริง คือไอ้พวกคอมเมนต์ทั้งหลายนะ กูอยากจะบอกว่า แบบมันยากจริงมันยากจริงครับผมแต่คือ ถ้าเกิดคุณมีความคิดที่ดีใช่ไหมคุณก็ลองไปแข่งดู คุณอาจจะขึ้นมาเป็นโนหนึ่งก็ได้ครับ เพราะว่าผมดูจากการพิมพ์ของพวกคุณแล้ว top top ของโลกนะเอาจริงที่คุณพิมพ์มา แบบความคิดของพวกคุณว่าทำไมไม่ทำงี้ไม่ทำงี้ผมว่าแบบ เฮีย top top ของโลกจริง จริงคือแบบฟังเฮียไม่คิดได้ไงวะเหยียดแม่ คือแบบโห จริง top ของโลกแน่นอน แล้วก็สำหรับคนที่ เป็น นักอยากจะเป็นนักกีฬาอีสปอร์ตนะครับ ผมให้กำลังใจนะครับสู้ๆนะครับ ทำได้ทุกคนแน่นอนครับ บางวันน้องๆเด็กรุ่นใหม่อาจจะเก่งกว่าพวกผมเก่งกว่าทีมอื่นๆก็ได้เอาจริง สู้ๆนะทำได้แน่นอนลองซ้อมลอง try hard ดูลองแบบลุยไปกับเพื่อน มีเวลาก็ทำไปกับเพื่อนนะผมว่าทำได้แน่นอนครับผม ไอรีแม่นชิบหายแม่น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 ครับ แมตช์สองก็เสียดายเลย แต่ก็ทำเต็มที่แล้วครับผลออกมายังไงเราก็ต้องยอมรับมันแล้วก็กลับไปแก้ไขในสิ่งที่ผิดพลาดนะ ขอให้ได้ทำไอสัตว์ทรงพระเจริญ พี่ดู X10 แข่งกันได้ เดี๋ยวผมจะลง stream แล้วผมก็จะไปดู X10 แข่งแล้วนะ เพราะว่าตอนนี้ผม stream ทางโทรศัพท์อยู่ แล้วผมก็ไม่ได้อยู่ใน Watch Party ด้วย ผมไม่ได้อยู่ใน Watch Party ด้วยแต่เดี๋ยวผมจะไปเชียร์นั่งเชียร์พวกทีม แข่งนะ ก็คือจริงๆนะไม่รู้ว่าแฟนคลับใครดราม่ากันจังเลยนะทีมไทยเนี่ยแล้วเป็นเฮียอะไรไม่ต้อง X10 กับ fullsense นะมันต้องตีกันนะ ต้องเป็นเฮียอะไรวะ คือมันรู้จักกันหมดมันไม่ได้เป็นเฮียอะไรกันเลยมันไม่ได้แบบจะต่อยกันเจอกันจะต่อยหน้ากันนะเว้ยมันรู้จักกันแค่นั้นเองไม่ได้เป็นไรครับผม รักกันเข้าไว้รักกันเข้าไว้ครับคนไทยด้วยกันนะครับอย่าตีกันอย่าแบ่งสีแบ่งพรรคแบ่งพวกนะครับ โค้ชเกียรติศักดิ์เสนาเมืองครับพี่ตีลังกาเลย รอดูกันรอดูกันรอติดตามกันนะรอติดตามกันแต่ไม่ผิดหวังแน่นอน โหดสัตว์โหดสัตว์แน่นอนถ้าเกิดดิวมันสำเร็จขึ้นมานะ ดิวมันสำเร็จขึ้นมาก็โหดควายอ่ะไม่ต้องห่วงหรอก ก็คือ ถ้าเกิดมันมีดิวนี้ขึ้นมาก็ผมก็ จะรอดูการซ้อมของมันว่าเป็นยังไงแล้วผมก็จะมา stream อัปเดตอีกทีนึงว่าแบบการซ้อมของมันไปถึงไหนแล้วนะซ้อมด่านอะไรใช้ฮีโร่อะไรแจ้งแม่ให้หมดเลยให้ทีมอื่นรู้แม่ให้หมดเลย แค่นั้นแล้วกูก็โดนไล่ออก ดีไหม ไอสัตว์ ซ้อมยังไงแผนงานมันจะ stun ตรงไหนแฟดยังไงแจ้งแม่ให้หมดเลย พี่บัสโอแว่นไหมก็ แว่นมันก็โตขึ้นเยอะแว่นอะ แว่นโตขึ้นเยอะปกติเป็นคนที่หัวร้อนนะ ไอ้แว่นอะ แต่คือโตขึ้นเยอะควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ดีคุมสติได้ดีก็ถือว่า แว่นเป็น IGL ที่ พอเปลี่ยนจากฟิล์มมาเป็นแว่นเนี่ย แล้วได้แชมป์ลาเชนเนี่ยก็ถือว่าแว่นพิสูจน์ตัวเองแล้วว่าแว่นก็เป็น IGL ที่ดีนะครับ ก็เอ็ม น้องเอ็มของเรานี่ก็คือ ผมว่ามันเก่งอ่ะครบเครื่องอ่ะจริงเอ็มอ่ะผมบอกเลยนะ ผมบอกเลยว่าเป็นคนที่เก่งครบเครื่องนะ ไอ้ตาลก็เก่งไอ้ลำก็เก่งไอ้ก๊อฟก็เก่ง แต่คือฝรั่งมันชอบ ล้อเชียร์ก๊อฟ เดินผ่านนะชาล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 า พี่ได้ตั๋วไปเบอร์ลินยังได้มาสักพักแล้วครับนี่อยู่เบอร์ลินครับตอนนี้ คนไทยหรือคนต่างชาติที่จะดิว บอกไปมันก็รู้หมดอะดิบอกไปมันก็รู้หมดอะดิตัวเรื่องมันไม่เยอะ คนในละแวกนี่แหละคนในละแวกนี่แหละ fullsense ลาเกียfullsense โฟซาเคน อ่ะผมจะบอกแล้วกันนะ อันนี้ ผมจะพูดเลยนะ ว่า ถ้าเกิดดีลนี้สำเร็จนะ เป็นคนในโซนซีนี่แหละอ่ะพูดแบบแคบๆที่สุดนะเป็นคนในโซนซี เฮ้ย เกาหลีมันอยู่ในซีวะ อ่ะ ซีกับเกาหลีนั่นแหละอ่ะซีเกาหลี แค่นั้นแล้วกันแค่นั้นพอ ทำทรงไอ้ควายทำทรงก็พี่ ตาแหล่เลยอะ ทำทรงจริงไม่ได้ปั่นจริง จองคุกใครวะจองคุก มึงน่ะไปนอนในคุกไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์มาชื่ออย่างเกาหลีเลยจองคุกจองคุกเหี้ยอะไรของมึง ซองฮึงมินเหี้ยเต็มไปหมดเลยคราวนี้ เย็นแม่ กงยูอะ สมรักคำสิงเลย หนักแล้วพวกมึงนายขนมต้มเข้าสิงพวกมึงแล้วตอนนั้น เอางี้กันก็ โซนซีเชื่อมไปเกาหลีนะ ไอเทนมันอยู่ญี่ปุ่นน้องอย่าเดามั่วดิ ดูมเดย์เขาอีกนะมาไงนะ fullsense กิบไงเอา โยกย้ายกันมั่วซั่วหมดเลย ก็รอดูนะครับ รอดู ถ้าเกิดดีลมันเกิดขึ้น โนหนึ่งไม่ไปไหน โนหนึ่งไม่ไปไหน โนหนึ่งในไทยกันแล้วกัน ถ้าเกิดมาแข่งต่างประเทศก็ขอให้ประสบความสำเร็จ แต่ถ้าเกิดดีลนี้ไม่เกิดขึ้นแล้วผมยังเล่นอยู่ผมก็จะทำให้มันดีกว่าเดิมแน่นอนครับไม่ต้องห่วง ส่วนตอนนี้พี่ขอกราบลาซุยดาสวัสดีทุกคนนะ เพราะว่าพี่ปวดขี้ควายอ่ะตอนนั้น น้องๆ พี่ปวดขี้สัตว์เลย ก็ เดี๋ยว ยังไงเดี๋ยวเจอกันนะครับ เจสันน้องเจอกัน ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับสำหรับ คำติชมแล้วก็ทุกกำลังใจนะครับ ขอบคุณมากๆผมเปิดรับฟังนะ ก็คือคนที่ ด่าผมมาผมก็ด่ากลับอยู่แล้วครับ ไม่ต้องห่วงผมจัดให้ตลอดนะ ก็ไม่ต้องห่วงครับ ไม่เคยขัดจัดให้ตลอดอยู่แล้ว ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุก bit ทุก sub ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับผม จะดูขี้ครับอีก ก็คือ เจอกันครับ ก็ถ้าเกิดได้กลับไทยไปก็จะ stream ให้คุ้มเวลาของทุกคนที่เสียไปเลยที่ผมไม่ได้ stream นะ มี24 ชั่วโมงแน่นอน มี24 ชั่วโมงแน่นอนครับ ขอบคุณมากๆนะทุกคน ขอบคุณมากๆนะครับผม ขอบคุณจริงๆนะครับ ผมขอ กราบลาเพียงเท่านี้นะครับ คือขี้มันปิ่มๆตูดแล้วผมไม่ไหวแล้ว ไปแล้วครับทุกคน เจอกันครับผม สวัสดีครับ